สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับทุกคนว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมก็ในอันแรกเป็นการเติมเงินอีกแล้วอันนี้ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยสำคัญแล้วแหละเพราะว่าล็อกอินแบบโดยที่ไม่ได้เติมมันก็มีของรางวัลที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับอันนี้เติมผมยังมองว่าไม่ดีเลยครับผมได้เป็นลูฟี่ SM อันนี้ผมข้ามไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในนะครับที่เป็นอีเวนต์กันครับผม ก็สัปดาห์นี้จะมี One Piece Box Set มาแล้วนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่ผมไล่ดูนะครับผมไม่มีอันไหนที่แบบ น่าสนใจเลยครับผมถามว่า 8,000 ที่ได้ 10 กล่องนี้มันน่าที่จะซื้อมาเสี่ยงดวงไหมผมมองว่าไม่คุ้มนะครับทุกคนแต่ว่าใครที่ขาดตัวละครไม่กี่ตัวก็ลองสักกล่องก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้เก็บเพชรไว้ดีกว่าเพราะว่าเราเอาเพชรมาซื้อไอ้ตรงร้านค้าที่เป็นร้าน ใน shop diamond ครับอันนี้ที่หมุนอันนี้ยังคงสำคัญมากๆนะครับผมเดี๋ยวซื้อผมจะลอง100อัน 20,000 เพชร ครับโอเคครับผมได้ทั้งหมด100ครั้งก็คือ800เหรียญเหมือนเดิมครับอันนี้ผมแนะนำจริงๆว่าใครที่มีเพชรเยอะแค่ไหนนะครับผมกักไว้อะสมมติว่ามี 20,000 ก็ซื้อแค่ 10,000 ก็ได้ครับผมกักไว้สัก 10,000 เผื่อว่ากิจกรรมหน้า One Piece Box Set มันมีอะไรที่น่าสนใจเราจะได้แบบมีเพชรสำรองในการซื้อนะครับส่วนกล่องข้างล่างก็ยังไม่มีอันไหนที่น่าสนใจเลยนะครับทุกคนยิ่ง10อันนี้ก็ได้แค่ 6,000 อันนี้ก็ไม่คุ้มผมมองว่าโคตรจะไม่ดีเลยฮะอันนี้ 1,800 กล่องคือกล่องอะไรหอย มีอะไรน่าสนใจไม่มีเลยนะครับผมยังคงแบบมีแต่กล่องเกลือทั้งนั้นนะทุกคนก็ เฮ้ยอันนี้ กล่องส่องทางไกลเอาไว้ตีบอส7เทพนะครับผมแล้วก็จะมีร้านค้านี้แต้มใบไม้มาสักทีโหผมมี 40,000 ใบแล้วก็เดี๋ยวผมลองแลกอันนี้ได้กี่อันนะได้กี่ถังวะเนี่ย50เปล่า50ปั๊บโหได้ทั้งหมด250ถังนะครับก็คือ50ครั้งก็ค่อนข้างที่จะดีครับอย่างน้อยๆก็มีถังให้เราแบบเอามาหมุนเวียนใช้ในการสุ่มบอสต่างๆสุ่มหาตัวละครต่างๆได้นะครับส่วนกล่องข้างล่างก็ผมมองว่ายังไม่มีอะไรคุ้มนะครับก็เราเก็บไว้ก่อนรอที่จะแลกในตัวของเวลากิจกรรมสัปดาห์ถัดไปมันก็จะมีถังให้แลกอีกเราค่อยแลกถังนะครับช่วงนี้ก็ถังมันหายากเราต้องแบบใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับทุกคนส่วนสุ่ม150ครั้งการันตีมันเป็นเลจูแล้วนะครับผมสัปดาห์นี้ผมน่าจะได้เลจู15ดาวสักทีแม่งแบบ5สัปดาห์เลยมั้งเนี่ยนานเกินก็แบบสุ่มไม่ได้เลยนะครับผมแต่ละสัปดาห์ผมนี่แบบโหเกลือมากแล้วก็ในสัปดาห์นี้จะมีพวก ทับทิมสีเหลืองกับสีแดงเอาไว้แลกของรางวัลเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม ส่วนไอ้ตัวหมุน lucky spin ก็ยังคงไม่มีอะไรดีมากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่อย่างน้อยๆเราก็ได้ถังรอบละ30ถังนะครับผมในการที่เราจะหมุนแล้วก็จะได้พวกเงินในที่หมุนด้วยนะครับผมได้ทั้งเงินได้ทั้งที่อัพหินแล้วก็ได้พวกที่อัพตัวละครในนั้นก็ค่อนข้างที่จะดีมีประโยชน์มากๆนั่นเองเนาะส่วนแก้วนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเลยผมจะข้ามไปเลยครับผมแล้วก็มีแลกตัวละครระดับ SS ด้วยนะครับผมอันนี้ก็แนะนำว่าแลกเป็นลูฟี่ก็ได้เสียไป 5,000 เพชรเราได้ถังกลับมา15ถัง แล้วก็ได้กล่องสุ่มกล่องต้านโควิดอีก 5 กล่องเอามาเปิดสุ่มเล่นๆครับ กล่องนี้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรที่จริงเราแลกเอาถังแล้วก็เอาตัวลูฟี่ SM ไว้สำหรับคนที่อยากได้นะครับผมในราคาที่ 5,000 เพชรมันให้ถังด้วยก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมส่วนใครที่ไม่อยากได้ก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับผมตัวละครอื่นก็ เหมือนทุกคนจะมี 15 ดาวกันหมดแล้วแหละ แต่ว่าผมจะแลกเอาไอ้เจ้าฟี่ไว้แล้วกัน เพราะว่าผมอยากได้ถังนะครับทุกคน ใช้สายของมัน 5 ตัวป้าบ 5,000 เพชรผมจัดไปเลยนี่เพราะว่า 5,000 เพชรเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวกิจตีบอสก็มานะครับผม shop pirates นี้อันนี้ดีที่สุดคืออันนี้เลยครับผมจดหมายพิเศษเอาไว้ไป refresh หาภารกิจ 4 ดาวถึง 7 ดาว เราจะได้รับเพชรกลับมานะครับผมไป request หาเพชรนั่นเองเนาะส่วนกล่องข้างล่าง 5,000 แต้มได้ 10 อัน ไม่คุ้มครับข้ามเลยทุกคน shop rank S ทำไมทุกวันนี้ shop rank S มารัวๆเลยว่า 4,000 แต้มได้ 5 อันผมมี1,000เดียว ใช้เยอะเกินแล้ว 4,000 แต้มมาแลกหินเนี่ย หิน up item แลกตัวละคร 10 ดาวคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมแม่งแบบ เกินไปแล้วก็นี่วันพีช Holiday ครับผมเฮ้ยเหมือนสัปดาห์ที่แล้วมันจะไม่ลบนะ ผมเหลือไว้ 84 อัน ยังคงอยู่อะครับทุกคนก็ login รายวันได้หินแดงปะเนี่ย ผมต้องการหินแดง 3 เม็ดในการมา refresh ได้มาแล้ว 1 เม็ดผมต้องซื้ออีก 2 เม็ดสินะ 2 เม็ด 2 เม็ด 2 เม็ด สีแดงมีขายไหมตรงนี้ไม่มีวันพีช box set มีหรือเปล่า ขอสีแดง 2 เม็ดหน่อยครับ โอ้โห 4,010 เม็ดแพงเกิน กล่อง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 งั้นเดี๋ยวเราเปิดกล่องก็ได้ครับทุกคน Arena Challenge มีอะไรดีปะเนี่ยโหได้ 20 ถังกาโหได้อย่างละ5 Arena Challenge ถ้าถามว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มแหละสำหรับสายฟรี เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไร เราปล่อย auto click ไว้ได้นะครับทุกคน Lucky Point ก็โหเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะเกลือมากๆเดี๋ยวผมขอหาหินแดงไป refresh ให้ทุกคนดูหน่อยโอ้ยหีบต้านโควิด 5 กล่อง จัดไปเลยครับแลกมาโอ้โห หินเพิ่มความแข็งแกร่งเอาไว้อัพตัวละครมาเยอะเกิน โอเคแม่งผมมีอันเดียวทุกคนกล่องผมก็ไม่มีด้วยประเด็นโอ้โห ผมต้องเสียจริงๆอ่ะเราต้องเสียเพชรจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมสุ่ม 50 ครั้ง ผมขอสุ่มก่อน ผมขอมาสุ่มอันนี้ก่อน ออกก่อนนะครับผม 50 ครั้งแล้วก่อน เพื่อที่จะเอาหินแดง 2 เม็ดนะครับ 3สำหรับแต้มข้างบนอ่ะ ใครที่ยังแบบสงสัยว่ามันเอาไว้ทำอะไรก็ เอาไว้ไอ้นี่นะทุกคน เอาไว้เปิดรับตัวละคร 5 ดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rank S หรือว่า SS ก็ออกนั่นเอง แต่ SS น่าจะมีไม่กี่ตัวนะ ไม่มีตัวอะไรให้ผมเลยในเนี้ยไม่มีอะไรที่เราอยากได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ออก SS ไง สุ่มปกติไม่ออกนะครับผมจะต่างจากเกมนารูโตะนารูโตะจะสามารถสุ่มปกติได้รับตัวละครระดับ SS ด้วยแล้วก็เปิดข้างบนอ่ะมันจะเป็นการ confirm เลยที่จะได้รับตัวระดับ SS เนาะแต่ว่าวันพีซอ่ะเราต้องมาลุ้นเอานะครับทุกคนเนี่ย เป็นตัวระดับ S บ้างบางครั้งก็ออก SS บ้างนะครับผมสุ่มปะปนกันไปอย่างเงี้ยกดทีนึงเสียไป 1,000 แต้มนะครับ โอ้ยตัวละครเต็มอีกแล้วไม่ได้เห็นระดับ SS เลยทุกคนไม่เป็นไร เป้าหมายของผมคือหินแดง2เม็ดนะครับผมจะไป refresh ให้ทุกคนดูว่ามันใช้เท่าไหร่มันน่าจะเท่าเดิมนะผมว่า30 100แล้วก็500แน่นอนเลยอ่ะอันนี้ก็ปกติอันนี้เป็น50แล้วก็อาวุธน่าจะ500หนาตัวละครปกติ30หนาแม่งเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ผมมี80เลยว่ะก็แต่ตัวในนี้มันมีมาหมดแล้วอ่ะคือมีหมดทุกตัวเลยมีเรจูด้วยสำหรับคนที่อยากได้เรจูนะครับผมแล้วก็อันนี้มีลูฟี่ SM อยู่ในนี้เหมือนกันครับผมใครที่อยากได้ก็ refresh หาแต่ผมแนะนำว่าแลกตัวละครระดับปกติดีกว่าไม่ว่าจะเป็นลูฟี่ SM ซันจิวินสโมกหรือว่านามินิเวอร์ทัฟก้ารอนิเวอร์อย่างนี้ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้อยู่นะครับในตอนนี้นะเพราะว่ามันใช้แค่30กว่าดีกว่าเราไปแลกไอตัวของสายพิเศษ ถามว่าดีกว่ายังไงสายพิเศษเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับจากการันตีแล้วก็จากในกล่องต่างๆได้ถ้าถามว่ามันต่างกันไหมส่วนตัวผมอ่ะผมเชียร์ให้ไปหาตัวละครอย่างเรจูดีกว่านะเพราะว่าเรจูไม่หายากจริงทุกคนส่วนสายพิเศษก็อย่างว่าครับตัวที่น่าเล่นตอนเนี้ยมันจะเหลือแค่คาตาคุริแล้วก็ลูฟี่ SM ด้วยเดี๋ยวพออีกสักพักอ่ะตัวละครเหล่านี้มันก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเปลืองในการแลกมาใช้งานแต่ถ้าถามว่าก็ถ้าใครที่ชอบจริงๆปั้นยาวไปได้ไหมมันก็ปั้นได้มันก็พอเล่นได้แหละแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะไม่ไหวแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าชอบอ่ะมันก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมเชียร์ตัวละครระดับปกติมากกว่าก็คือพวกเนี่ย เรจูพวกซันจินามิเนี่ยก็ใช้ยาวๆเลยครับผมสารพัดทีมเลยทัฟก้าลองเนี่ยก็สามารถเอามาแบบประยุกต์ใช้ในหลายๆทีมได้เหมือนกันซันจิก็เผาแรงมากครับผมเล่นได้หลากหลายกว่าและก็การแลกมันจะถูกกว่านั่นเองเนาะส่วนกิจกรรมสัปดาห์นี้ผมยกให้แบบเป็นกิจกรรมที่แบบ ค่อนข้างที่จะไม่ดีเลยนะครับทุกคนแทบจะไม่ดีเลยแหละแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันมีการันตีตัวของเรจูให้เราอยู่เดี๋ยวผมจะมารีวิวเรจู15ดาวก็ตอนแรกว่าจะปล่อยในระดับที่เป็น 13 14 ดาวอย่างนี้แหละทุกคนแต่ก็อย่างว่าเนาะผมรอ15ดาวไปทีเดียวคลิปเดียวจบไปเลยครับอันนี้ก็ขนาดผมทำภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะภารกิจตรงเนี้ยคือเรจูผมนี่ดู 10/10 ไปแล้วทุกคนก็ เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยตัวละครยังไม่พอครับสุ่มทุกสัปดาห์ด้วยนะแม่งไม่พอจริงๆก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็คาดว่าน่าจะปล่อยในเร็วๆนี้นะครับสำหรับรีวิวเรจู15 ดาวยังไงก็ฝากทุกคนนะครับผมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมใครที่ดูแล้วชอบใจผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนคลิปต่อๆไปนั้นก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับสวัสดีครับ